สวัสดีครับพบกับช่องพีเฟนอีกแล้วนะครับวันนี้จะมา เล่นไอเคน้อยนะครับ นี่ รู้เรียกตั้งชื่อผมเถอะไอเค งั้นผมสอง คนนะครับกับพี่นะครับ ชื่อพี่นุ่นนะครับ จะมาเล่นไอเคกัน
เคน้อยอ่ะใครเริ่มก่อนไปชุบ ชุบเด้อ
มายิงฉุบ จุบ
เกือบ
กด
กดอันนี้ แล้วก็ต้องอันนี้ นี่ต้องกดอันนี้โอเค มันต้องโอ้อันนี้มัน
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
อ้าวพี่นุ่นแพ้ไปแล้วนะครับ โดน
ไม่น่ากดเลย
<laughs> มาขอ
เอาใหม่รอบที่สอง
มาเราเริ่มก่อนแล้ว ทำเป็น เกียนเรียนมา
เรียนเหมือนเรียนมา นี่ได้อยู่ได้ ไม่กล้ากด <laughs> ไม่กล้ากดทั้งอันเลยเอานี้ก็ได้วะ กดให้เต็มเต็ม ทำเป็นเสียงเหมือนเรียนมา อุ้ยอีกแล้ว
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
คือคนมันอ่อนอะ
เดี๋ยวอันนี้ไม่แข็งว่ะ มา
อันไหนไอที่เอ็มบอกว่าแข็งอันนี้เหรอ
อันนี้
อันนี้ไม่เอาอะ อันนี้ใช้ได้
ไอ้โดนอีกแล้ว
ก็พูดคำหยาบ
เคน้อยมานับกันดีกว่ามีกี่ฟัน
1 2 3 4 5 6
1 2 3 4 5 13ป่ะวะ
น่าจะใช่
ใช่มี13ไอคนโดนคนแรกนี่แหละจะโดนก่อนแหละ นี่แหละคนแรก3
จะบังแฟดนี่ แฟด ไลท์ เดอะไลท์คอมพานี เดอะคอมพานี เดอะ
คำมัน
ไอ้สันจุจุ
เคน้อยดูหน้าเคน้อย
เล่นกีตาร์ กีตาร์ เล่นกีตาร์
มา ผ่านแล้ว3ในทั้งหมด7อีก4
อุ้ย
อ้าวโดนอีกแล้วมาครับรอบที่6ของเรา
ใช่ไหม
รอบที่6เมื่อกี้ไม่รู้ได้ยินเสียงใคร รอบที่6อ่ะ
นี่ไว้ใจได้ละ เข้น้อยอย่างงับพี่นะลูกนะ เชื่อมั่นไม่ทิ้งอีกแล้วเข้น้อย พี่จะไม่ทิ้งลูกอีกแล้ว
พี่เคยทิ้งเคด้วยเหรอ
เคยทิ้งตรงหลังรถ <laughs> สองอันนี้รอดแน่นอนเลย
มารอบสุดท้ายครับก่อนจะจบการนำเสนอ ยอมแพ้ จบครับงั้นอันนี้เราเล่นพิเศษดีกว่ามาเราอีกรอบนึง เล่นพิเศษ
ใครแพ้โดนทำโทษนะ ครั้งเนี้ยใครแพ้โดนทำโทษ
ไม่
หมุนจิ้งหรีด ปั่นจิ้งหรีด10 ครั้ง
โอ้โหถ้าพี่โดนเองอะ
ก็ปั่นไง <laughs> ไม่มีทางโดน
ทิ้งเลยบนหลังรถ
โดนเองไงเลยค่ะ
ไม่ต้องปั่นหรอกวันนี้ก็ขอ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ถ้าถามเดี๋ยวผมขอทำให้มันงับก่อน งับมา อันนี้เคตัวนี้ก็ไปซื้อผมไป พี่เขาคนนี้ครับไปซื้อ
มา
ที่อิมพีเรียนมาราคา199นะครับ
อิ่ม
ประมาณชั้นอะไรรู้ป่ะ
ชั้นสองมั้ง
ร้านขายของเล่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe
กดแชร์กด Subscribe ช่องมีแอนเฟน Channel นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายขี้น้อยบ๊ายบาย